พี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับตอนนี้ก็เวลา
เป็นไรก็ฝาก
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบกว่านาทีแล้วมั้งคันบ่ตัว
โอ้ยพอดีแม่เบิ่งไปจอเบิ่งว่าแล้วนี่
ตอนนี้ครับ ผมบ่เคยเห็นสิ่งนี้ครับพี่น้องครับ สิ่งนี้ก็คือแทแลมงัวเผือกควายเผือกบ่แม่นบ่แม่นควายเผือกครับ อันนี้บ่เคยเห็นตัวจริงเลยก็คือเพิ่นนี่ครับนี่โอ้งัวงัวอันที่ว่ามันเป็นอัน เอา <laughs> ควายเอาคือแนมหนา <laughs> เบิ่งมันแนมหนาเลย <laughs> มันแนมหนา
โอ้ยเป็นบาป
<laughs> เว้ยแนมหนาวะโอ้สิเอาแท้วะสิเอาแท้วะเออมีบ่เคยเห็นงัวแบบนี้ไหมเอองัวดัง ผู้ใดท้าชี้ให้เอาเอ้ยอันนี้งัวหยังนี่งัวมันก็เป็นจังซี่วะ
ไอ้ไม่ได้เขาอยู่ไสบอกพี่น้องเนี่ย
คือวัดบ้านปูนครับ
เออ
วัดบ้านปูนหนองพิมาน
ตำบลจอหอบอก
ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดโคราช
เออ
นี่เห็นบ่แต่มันฟืดๆแล้วเนี่ยฮึดฮึดฮึดอันนี้เขาเอิ้นหยังงัวหยังเกาะ
อยู่ไก่มัน
งัวหยัง
งัวนมแต่ว่าเป็นตัวผู้บ่เคยเห็นตัวผู้ตัวนี้เคยเห็นแต่ตัวแม่
งัวนม งัวนม เออมันน่ะควายควายกระสุนเห็นงัว
ไอ้แม่หนูมักค่อยหน่อยแม่คุณ
อันนี้ อันนี้งัวพันธุ์หยังนี่
บ่ได้เรียน
เออ
จะเรียนผืนจะลืมเบิดวิธี
โอ้ยบ่เคยเห็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ยตัวจริงตัวจริงปานดาราวะมีฮอดเขา <laughs>
ไปค่ะพี่น้องไปทางครับ
เอาพี่น้องครับเอามาเบิ่งงัวแล้วก็สิไป
ใช่ค่อยเขียนไม่เคยเคยเห็นมีบางคนค่อย
เบิ่งเบิ่งมันเยอะเย้ยเห็นบ่มันเยาะเย้ยเลย
มีบางคนค่อยเผือกกันเหรอ
แม่นควายเผือก
แม่ตัวน้อยๆแม่ไอ้อยู่ข้างใน
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ผุ่นผุ่นข้างแม่มันน่ะ
อันนั้นจังควายเผือกเผือกอยู่บ่
ลูกมันคือบ่เผือก
จังวะ
นั่นแต่สมแต่แท้เลย
เบิ่งมันท่ามันหย่ำแข้วมันก็หย่ำไปทางเดียวกันเบิดเลยเดะเออทางซ้าย
เขาเอิ่นว่าเขียวเอื้องไอ้ายไม่หน่อยแถวบ้านตอนนี้นะคะรถที่งานพักมาแล้วพี่น้อง
<laughs> มันหย่ำไปทางเดียวกันไหม
เอา
<laughs> เออแม่นตัวมันเอ็ดดีดีดี
รถเข้ามาแล้วอันรถสบู่ยิ่งอ่อนกับอ่าน้ำยาปรับผ้าไล่ของพี่น้องค่ะมาแล้ว
ไฟไล่ ไฟไล่มันร้องมากนี่ว่าไฟไล่ไฟไล่ไฟไล
รถไปไทย ไป่ไล่มาคนไก่มาคนไก่ไม่ไฟหลับเนาะมาแก่เอาไม่เลย
ได้ยินแต่หอมนุ่มละมุนท่านละเบิดเพลง
บ่เสียงที่มึงในคนยังหนังมันก็ยังสั่นล่ะดูต้องลอง
โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนอีหลีฮ้อนคักฮ้อนแน่
แต่ดูหลังว่ากันยำยำลองเลยคล้ายหมาตาแล้วว่ากัน
เออ ตอนนี้นั่งก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใหม่
อาบแล้วไม่แล้ว
สภาพใหม่ครับตอนนี้สระผมพร้อมเด้
นี่หนัก
บ่เก่าแล้วอาบน้ำแล้วซุมื้อนี้เราพัฒนาเด้ครับเป็น เป็นหมอลำพัฒนาครับเราอาบน้ำหลังจากแสดงเสร็จครับ
ว่า อันพ่อเดี๋ยวก่อนนะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้เราเป็นหมอลำผู้พัฒนาเพราะว่าเราบ่อาบน้ำจักเที่ย
เมื่อวานเขาแต่งธีมคนเก็บขยะหลังหาด
แม่นครับ
มื้อนี้เขาแต่ง
มื้อนี้ก็แต่งตัวนะครับเก็บขยะหน้าร้านไปเข้าเข้าโลตัส
วันนี้เขาแต่งตัวธีมอ่าคุณนายจังงอย
คนก็แหนมว่าซั่นเดะ
ไปเบิ่งอันไหนดีก่อน
ไปวัดก่อนก็ได้ อันเวทีคนเห็นหลายแล้วล่ะ หม้องตั้งงาน
ว่าหน้างานคนเห็นหลายแล้ว บ่มีหยังดอกมีแต่พื้นที่โล่งๆส่ำนั้นล่ะ
เออ วัดเพิ่นก็เฮ็ดอลังการอยู่ครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามันบ่ค่อยมีร่มมันล้อมล้อมไปด้วยน้ำมีแต่ต้นกกค่ะพี่น้อง
แม่น อุ๊ยหมา อุ๊ยหม้องนี้คือเป็นตาจอดนอนดีแท้
ไม่ว่าเลย
ร่มเบิดมื้อเลย แต่ว่าออกบ่ได้ดอกยามมื้อแลงเพราะรถค้านค้าตัน
อาคารไม่คงขาค่ะคือ ว้าเดี๋ยวมันมัน
เพลงลิขสิทธิ์บ่นี่ ย่างอ้อมเอาล่ะพี่น้องเอ้ยครับ นี่วัดบ้านปุนหนองพิมานยินดีต้อนรับ บ่เคยเห็นติ
อยากกินแกง
เอาเด็ดเด็ด
ข้าวแกงเขียดอีแอใส่อันขี้เมียนใส่บักขามอ่อนแซ่บเด้อ
ไปออม เขียดอีแอพี่น้องเคยได้ยินบ่เขียดอีแอ
วัดบ้านปูนหนองพิมาน
แม่น
ยินดีต้อนรับตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดโคราช
เออ
ว่า
โอ้ย ผู้ใดเว้าพื้น มีคนพูดพื้นข้อย เอามาตามหานางเอกก่อน รู้สึกว่าเขาเจ้าสิตันหน้าไว้วะ บ่ได้เกิดวะ
อ้าวน้องบ้านน้องเดือ
เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นนั่นเนาะอีหลาได้กินยังละเจี ลงทานก็แม่
ไป
แล้วแล้วฉันเดียว
เอาลงทันแล้วแล้ว
เลี้ยวหาแล้วคุณลงทานอยู่ทางคุณ เขาก็เลยมา น้ำมันก็เริ่มมีกับอันผัดกะเพรา
โอ้ ฮ้อนอีหลีครับ
ว่านี่เขาจะซอยดาวเป็นไง คนยังบ่ทันมาหลายมันฮ้อน จ้าห่อนห่อนอีหลีจ้า ถ้าเดี๋ยวพกเงินสดมานำบ่วะไอ้ ค่ะ ซอยดาว อยากซอยดาว
เออ นี่ซอยดาวครับ ซอยดาว โอ้ ทำบุญครับ ทำบุญนำเพิ่นเด้อพี่น้อง อุ้ย ฮ้อนปานใดก็อดเอาครับ
ไป
สู้ไปครับพี่น้องครับ หลังจากนี้คลิปนี้ก็ จะไปหลับพักผ่อนครับ ทั้งคุณมีตัดผมฟรีครับ จากเทคนิค เอ่อ ยเอ่อ อะไรนะ โคราช ให้ยังกินน้อนี่เนาะ
แต่บอก
ตำบักหุ่งมีฮอดตำบักหุ่งนั่นล่ะสิ่งที่ปรารถนา โอ้ พี่น้องเอ้ย คือฮ้อนแท้ ก๋วยเตี๋ยวพร้อม นี่ครับ บรรยากาศโรงทาน
เอาไปให้พี่ตุ่มนั่ง
เออ
ใส่เสื้อสีส้มๆทั้งนั้น
มีตำบักหุ่งบ่อิหยัง
ร้านเอาไปทางร้านมา
โอ้ อิหยังเนาะนี่เนาะ อะไรเนี่ย มันคืออะไร ไข่บ่ โอ้ย พี่น้องข้อยสิเป็นลม ร้อน
เอาหมดแล้ว
เอาเอาเอาไปยัง
มาเดี๋ยวพี่อุ่มมาในทางไทย บ้านเขาปลูก
เออ มันสิตำหน้าครับเพิ่นนี่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเออเอาก๋วยเตี๋ยวนี่ละโอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวให้ เอาบักหุ่งไป โอ้ต่อแถวน้ำเพิ่นก่อนต่อแถว เดี๋ยว เห็นไหม ไปเอาไหม ได้ไป เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องบาร์เลเวอร์น้ำเชียวครับ อีกจักหน่อยก็ รถทีมงานก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าทีม ทีมรถคอนวอยครับอีกอีกกลุ่มหนึ่งจะมาช้าจักหน่อยครับเพราะเดินทางไกล สองร้อยสี่สิบ เกือบห้าสิบโลครับมัน โอ้ก๋วยจั๊บบ่ นี่คือก๋วยจั๊บ นี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บแหละ
นี่แหละเย็นนี้ถ้าเขาถูกนะเขาจ่ายเลยนะจ๊ะ
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์พอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ